ณ เขาไกรลาส ซึ่งเป็นที่ประทับของพระอิศวรซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก มีนนทกยักษ์ผู้ต่ำต้อยเป็นข้ารับใช้ นนทกคอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร แต่ถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้งเป็นประจำ เช่น ดึงผม ตบหัว นนทกจึงเกิดความแค้น จึงไปขอพระอิศวรประทานนิ้วเพชรชี้เป็นชี้ตายให้แก่ตน ถึงทีข้าบ้าง เจ้าพวกเทวดาชั่ว <laughs> หลังจากนนทกได้นิ้วเพชรแล้ว นนทกก็เอาไปชี้เทวดาตายจนเกลื่อนสวรรค์ ฮ่าฮ่า นนทก จะดึงให้หนังหัวหลุดเลย แกล้งนักเหรอ ตายซะ หลังจากพระอิศวรทราบเรื่องจึงไปบอกพระนารายณ์ให้แปลงกายเป็นหญิงมาหลอกนนทก หลังจากพระนารายณ์แปลงกายเป็นหญิงสุดสวย ก็มาหลอกให้นนทกรำตามและชี้นิ้วเพชรใส่นนทกเอง หลังจากนนทกล้มลงแล้ว นนทกจึงพูดว่า ใช่สิ ชาตินี้ข้ามีสองมือ จะสู้ท่านที่มีสี่มือได้อย่างไร ถ้าข้ามีฤทธิ์มาก ย่อมชนะท่านอยู่แล้ว พระนารายณ์จึงตอบว่า อย่างนั้นให้ชาติหน้าเจ้ามี 10 เศียร มือ 20 ซ้ายขวา เหาะเหินเดินอากาศ มีฤทธิ์เกรียงไกร ส่วนตัวเราจะเป็นคนธรรมดา และสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสองโลก